และตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลดุสิตปาร์คนะครับ ชั้น หก สวนลอยฟ้า เรามาถ่ายกับน้องมินนี่เลยเราจะใช้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max เพราะว่าเขาอัปเกรดเรื่องกล้อง แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดีแค่ไหน ก็เลยอ่ะมาที่นี่ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดใหม่เนาะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ให้ดูกันดีกว่าว่าไอตัวกล้องเนี่ยมันใช้งานแล้วเป็นไง ภาพที่ได้เป็นไง ต้องเปลี่ยนไหม หรือไม่ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ไป เดี๋ยวเรามาลองดูมุมนี้กันดูนะครับแบบว่าให้มันอยู่แบบใกล้ๆแสงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช้กล้องคูณหนึ่งให้มันเห็น เวลาเราเลือกเนี่ยเราเลือกแบบให้แบบมันอยู่กับแสงเนะพอเราถ่ายเนี่ยเราลด exposure ลงเพื่อให้ตัวแบบเราเด่นขึ้น พอเขาใส่ชุดขาวเนาะลองดูนี่ นี่หันถ้าหันหลังแล้วเออเดินมาเหมือนเมื่อกี้ก็ได้มาเรา dim แสงลงเพื่อให้เขาเด่นขึ้นหนึ่งสอง เหมือนเป็นการ drop background ไปด้วยหนึ่งสองสาม นี้ถ้ามุมจุดห้าล่ะเออ อันนี้เป็น ultra wide ของเขาหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง อันนี้เราแบบว่ากดให้มันแบบ silhouette นิดนึงเพราะเห็นมันย้อนมันย้อนแสงสวยดิเอาให้มันแบบมืดๆ โอเค เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดู detail คูณแปดแบบกว้างๆ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นกล้องแบบ Fusion Camera ของเขาที่เขาภูมิใจนำเสนอนะ จริงๆแล้วมันก็คือแบบว่ามันก็คือกล้อง สี่สิบแปด ล้านนั่นแหละคูณสี่ที่เอาไป crop ครึ่งหนึ่งเหลือ สิบสอง ล้านอย่างเงี้ย แต่เขาบอกว่า detail มันดีมาก แต่เพิ่งสังเกตว่าตั้งแต่ใช้งานมาเนี่ยแทบไม่ค่อยได้ใช้ไอตัวไออะไรนะ Camera Control เขาเลยอะว่าทุกคนได้ใช้ไหมฮะเสียอย่างหนึ่งนะถ้า Camera Control นี่มันสามารถแบบ tap โฟกัสได้นะ มันจะดีเวอร์ เดี๋ยวเราไปมุมมหาชนมุมที่แบบว่ายิงลงไปแล้วแบบเห็นสวนลมแต่คนก็เยอะอยู่นะ ถ้าจะมาแนะนำให้มาแบบช่วงมันเปิดหกโมงเช้าเนอะให้มาหกโมงเช้าเลยที่ให้มาเช้าเพราะว่าคุณจะได้แสงพระอาทิตย์ขึ้นที่สวย กับคนที่ไม่เยอะมาก หนึ่งสองมันย้อนแสงว่ะ ย้อนเลยอ่ะ ถ้าย้อนแสงอะฉันต้องเติมไฟนิดนึงอะ ถ้าใครมาเช้าๆนะครับแล้วแบบว่ามันเป็นแบบมุมที่ได้มาจะย้อนแสงเนาะ เราแนะนำให้แบบพกไฟเล็กๆมา สักนิดนึง ก็คือรอบนี้เราพกเป็นไฟโปรโฟโต้มาเนาะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงหนึ่งสองสาม เพราะบางทีแบบมุมตรงๆมันก็อาจจะแบบย้อนแสงหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าอ่ะอาจจะต้องแบบหาอะไรมาแบบเติมหน้านิดนึงนะเป็น workflow เล็กๆเนอะมันไม่ได้ใหญ่มากเพื่อเป็นการไม่รบกวนคนอื่นส่วนเรื่องแบบวิดีโออ่ะถ้าเราใช้แอปอ่ะเนี่ยเขาให้ถึงเป็น Apple ProRes RAW เลยนะ Apple Log สอง แล้วถ่าย Open Gate ได้ Open Gate คืออะไร Open Gate เนี่ยเขาจะถ่ายเต็มเซนเซอร์แล้วทีเนี้ยเราจะไป crop แบบแนวตั้งแนวนอนใช้ที่หลังก็ได้ ตามสเกล ความดีงามอยู่ตรงนี้นี่
อันนี้มีมาให้ทุกเครื่องเลยไหมฮะ
อ่าเฉพาะ สิบเจ็ด Pro ครับ สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max แต่ถ้าใช้ Open Gate อ่ะเราจะสูญเสียเรื่องของกันสั่นไปมาพร้อม นี่นะ and action เดี๋ยวเราลองดูการแบบว่าซูมไกลของเจ้า ตัวนี้นะว่ามันจะได้แบบภาพขนาดไหนอ่า ตอนนี้นางแบบเราอยู่ตรงนู้นเลยนะนั่นน่ะอยู่ตรงนู้นเลยนะน่ะ เออ แล้วถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูว่าภาพเนี่ยมันจะแบบโอ้ใกล้ไกลยังไงแล้วคุณภาพมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ อ่านะแบบอยู่ไกลมาก แต่คูณแปดมันก็ยังไปไกลได้อยู่แล้วตอนนี้เราถ่ายแบบเป็นไฟล์ ProRes Log ของ Apple เนอะเดี๋ยวลองไปทำสีแล้วก็ลองซูมกว้างซูมแคบดูว่าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองดูกันนะฮะ ไป คือเราก็อยู่ในสวนเนี้ยคือแบบได้สักพักหนึ่งเลยตอนนี้แปดโมงวันอาทิตย์นะมันแบบแปดโมงวันอาทิตย์คนก็เริ่มเยอะแล้วนี่หันเรามาเช้านะเนี่ยแต่สวนนี้มันก็ชิลนะ เดี๋ยวเรามาลองกันสั่นของวิดีโอดูว่ามันจะดีแค่ไหนเดี๋ยวเราวิ่งกันหน่อยนะ นิดหน่อย อันนี้ไม่ได้ใส่อุปกรณ์ช่วยเหลือเลยนะถือ handheld เปล่าๆเลยมือถือถ่าย เมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจว่ามือถือถ่ายอ่ะคือยังไงนึกว่าใช้กล้องมือถือถ่ายพร้อมนะกล้อง speed and action โอเคครับ ถ้ามือเดียวไปเลยอะ อย่างเงี้ยมือเดียวถืออย่างเงี้ยถือแบบ คนทั่วไปใช้งานนี้แนวนอนก่อนนะ มา and action ไป ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี สำหรับใครที่จะมาถ่ายนะครับแนะนำเลยเนาะหกโมงเช้ามาหกโมงเช้าแล้วเสร็จสักเจ็ดโมงครึ่งอ่ะ กำลังดีตอนนี้เก้าโมงร้อนมากหรือถ้าไม่เช้าคนน้อยๆก็มาเย็นแต่คนจะเยอะหน่อยอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่เลือกเนาะดูดิ หน้าดำคล้ำเครียดหมดแล้วเนี่ย ก็แนะนำนะครับ ใครที่จะมาถ่ายรูปเล่นเนอะเช้าไม่ก็เย็นเลยนะครับ ก็คือตอนนี้แปดโมงครึ่งเราเริ่มถ่ายตั้งแต่เจ็ดโมงนะ ใช้กล้องมาตลอด เปิดกล้อง เปิดไลน์ถ่ายวิดีโอ ProRes ถ่าย ProRes RAW เข้าแอปอัดหน้าจอใดๆ ตอนนี้แปดโมงครึ่งจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบตเหลือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเราใช้งานหนักอยู่นะ ก็คิดว่ามันอาจจะไม่ลดเยอะอะไร ถ้าเป็นในชีวิตประจำวันก็คงอาจจะไม่ลดเยอะเท่านี้ แต่นี่คือใช้งานแบบถ่ายแบบเยอะมากอะแต่เดี๋ยวในชีวิตประจำวันใช้เป็นไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ